สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพา ไปดูการต้มน้ำร้อนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ว่าพลังงานแสงอาทิตย์นี้สามารถต้มการน้ำร้อนได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าการน้ำร้อนค่อนข้างที่จะใช้ไฟสูงนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ อันนี้คือ อินเวอร์เตอร์เพียวไซขนาด สามพัน วัตต์นะครับ ซื้อมาจากร้าน อี ที ซี Room นะครับ ร้านนี้บริการดีครับ สินค้ามีคุณภาพครับ จัดส่งแบบรวดเร็วครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ อันนี้การน้ำร้อนนะครับ กินไฟขนาด เดี๋ยวดูนะครับ กินไฟขนาด หกร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ ค่อนข้างสูงอยู่ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มเลยครับ เริ่มการเดี๋ยวจะเสียบปลั๊กให้ดูครับ ต้มกันแบบสดๆเลยครับ อ่าไฟแดงแล้วครับผม นะครับ เสียบปลั๊กจากอินเวอร์เตอร์มาแล้วนะครับ ไปดูนะครับ อันนี้ไฟแดงแล้วนะครับ ถ้าน้ำร้อนเดือดสุกก็ ไฟก็จะไปอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรา รอชมนะครับ หกร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ รอตอนน้ำเดือด เอาแบบไม่ตัดต่อเลยนะครับ เอาแบบสดๆเลย ผมใช้แผงโซลาร์เซลล์ ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์ ขนานกันทั้งหมด สาม แผงนะครับ แล้วก็ใช้แบตขนาด หนึ่งร้อย แอมป์ สองลูกนะครับ ต่อแบบขนานนะครับ ไม่ได้อนุกรม เพราะว่าผมใช้ระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ ไม่ได้ใช้ ยี่สิบสี่ โวลต์ สายไฟก็จะ พลุงพลังนิดนึงครับ ก็ ไม่ใช่ช่างนะครับ ก็ทำแบบบ้านๆครับ เดี๋ยวรอชมนะครับว่าน้ำร้อนจะเดือดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้พัดลมอินเวอร์เตอร์ก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็คือ ถ้า วัตต์ไม่สูงนะครับ พัดลมจะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่า เครื่องไม่ร้อนมากนะครับ ถ้าเครื่องไม่ร้อนมากจะไม่ทำงาน เมื่อวานผมลองเปิดการใช้พัดลมชาร์จโทรศัพท์แบตเตอรี่แบบปกติ พัดลมไม่ทำงานครับ เพราะว่าเครื่องไม่ร้อนครับ แต่ถ้าในกรณีใช้วัตต์สูงๆ พัดลมก็จะทำงานครับ ข้อดีก็คือมันเงียบครับ สามารถใช้ไฟได้ทั้งวันครับ ซักผ้าหุงข้าว ตอนนี้ทดสอบการต้มน้ำร้อนนะครับ เพราะว่าการน้ำร้อนใช้วัตต์สูงมากครับ หกร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ ค่อนข้างสูงอยู่ครับ ก็นี้ก็ไม่มีการตัดต่อนะครับ เพราะว่า รอดูเลยว่าน้ำร้อนมันจะเดือดหรือเปล่านะครับ เสียงพัดลมก็ไม่ดังมากนะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับ การทำงานก็ดีครับ เพราะว่าไฟนิ่งมาก ใครจะซื้ออินเวอร์เตอร์นะครับ แนะนำให้ซื้อร้าน อี ที ซี Room นะครับ เพราะว่าเขาบริการหลังการขายดีมากครับ มีคำถามที่จะถามถามปุ๊บเขาตอบปั๊บเลยครับ ยอดเยี่ยมเลยครับ ถ้าซื้อทั่วไปเราไม่รู้นะครับว่าถ้าเครื่องมีปัญหานี่เขา จะให้คำปรึกษาเราหรือเปล่านะครับ ร้านนี้ถ้ามีปัญหามีการรับประกันหนึ่งปีด้วยนะครับ ดีมากครับ เลยอยากแนะนำต่อครับ ไม่ได้ไม่ได้มีการกินเปอร์เซ็นต์กันนะครับ แต่ของเขาดีจริงๆครับผม เลยอยากบอกต่อครับณเวลานี้ก็เป็นเวลาประมาณ เกือบสี่โมงเย็นแล้วครับ พลังงานแสงอาทิตย์ก็จะเริ่มอ่อนลงนะครับ วันนี้ก็อากาศครึ้มๆนะครับ ผมทดสอบในการหุงข้าวไปแล้ว หุงได้ครับ หม้อหุงข้าวที่หุงไปก็กินไฟอยู่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ วัตต์ครับ หุงได้แบบสบายๆครับ เครื่องไม่ตัดไม่ร้องนะครับ คอยดูต่อไปครับผม เครื่องยังทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวไปดูแบตกันนะครับ ตอนนี้แบตก็ ตัวนี้ก็จะมีตัวบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การชาร์จก็อยู่ที่ สิบ เอ็ด แอมป์นะครับ จากแผงก็ สิบ แอมป์นะครับ แต่ลงแบต สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ เอ็ม พี พี ที พีคให้นะครับ แบตก็ยังถือว่ายังไม่ต่ำเกินไปนะครับ ยังใช้งานได้ครับผม อันนี้ทำกันแบบไม่ตัดต่อนะครับ บ้านใครไฟดับนี่ผมแนะนำเลยครับ ตอนนี้พลังงานโซลาร์เซลล์กำลังมาแรงครับ เป็นการประหยัดไฟในบ้านด้วยนะครับ โดยที่ว่า ปกติเราก็ ใช้ไฟ ในบ้านก็ค่อนข้างที่จะ ค่าใช้จ่ายก็ เยอะอยู่ครับ อันนี้พลังงานฟรีๆครับ แดดฟรีๆครับ อย่าให้แดดส่องหลังคาบ้านเราฟรีๆครับ ลงทุนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ อยู่ที่เราจะเอาชุดใหญ่หรือชุดเล็กนะครับ อินเวอร์เตอร์ขนาด สามพัน วัตต์นี่ก็ ผมว่าใช้โอเคแล้วครับ รอชมกันต่อไปนะครับ ก็วิดีโอค่อนข้างยาวนะครับ ถ้าใครขี้เกียจรอก็กอเลยครับเราไม่ต้องกอครับ รุ่นนี้ไม่ต้องกอครับ เลื่อนผ่านครับ เลื่อนให้มันเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะให้ดูกันแบบ สดๆเลยว่าเราไม่ตัดต่อเราไม่ หยุดวิดีโอนะครับ ให้วิดีโอทำตามตาม ทำตามงานของมันเลยว่าการน้ำร้อนทำงานกี่นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว แปด นาทีนะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงครับ กาน้ำร้อนรุ่นนี้ ถ้าเป็นกาน้ำร้อนหม้อหุงข้าวพวกนี้จะกินไฟสูงครับ วัตต์จะสูงมาก ผ่านไปแล้ว เก้า นาทีนะครับ เครื่องยังทำงานปกตินะครับ ยังไม่มีการตัดนะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็คือถ้าแบตเตอรี่ต่ำมันจะตัดเลยนะครับ ไฟไม่พอก็จะตัดครับ ไฟเกินก็จะตัดครับ ตอนนี้ก็ยังทำงานได้ปกติครับ อ้าวน้ำเด้งแล้วครับผม น้ำสุกแล้วนะครับ ตอนนี้ใช้เวลาไปประมาณสิบนาทีนะครับ ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวครับ ตอนนี้นะครับน้ำเด้งแล้วนะครับ สุกเรียบร้อยครับผม เป็นอันใช้ได้นะครับ ขนาดหกร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับ เดี๋ยวดูสิน้ำเดือดไหมโอ้โหควันขึ้นเลยครับ นี่ครับควันขึ้นเลยครับ ใช้งานได้นะครับ ของเขาดีจริงครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับ ยอดเยี่ยมครับ การทดสอบ ผ่านครับผมอินเวอร์เตอร์ขนาด สามพัน วัตต์เพียวไซนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ